อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรายังอยู่บทที่หกกันนะคะ ในบทเรียนโอมพินิจมหาพิจารณาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์จากบทเรียนกันค่ะ นักเรียนสามารถดูประกอบได้นะคะ ในหนังสือภาษาพาทีบทที่หกนะคะ โอมพินิจมหาพิจารณาหน้า เก้าสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบแปด ค่ะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ในการ์ตูนหรือว่าบทเรียนที่ครูนำมาฝากค่ะ รับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
เรียนรู้คำศัพท์จากเรื่องโอมพินิจมหาพิจารณา สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้อ่านเรื่องโอมพินิจมหาพิจารณากันไปแล้ว ในวันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
เมื่อคาบที่แล้ว เราได้ฟังเรื่อง โอม พินิจมหาพิจารณา มีใครตอบครูได้บ้างคะ ว่ามีคำศัพท์ยากอะไรบ้าง
เตลิดครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคำว่าตะเลิด อ่านว่า ตะเลิด หมายถึง กระเจิดกระเจิง อะ ถ้าอย่างนั้นให้นักเรียนช่วยกันบอกคำศัพท์และความหมายกันนะคะ คำว่าเครื่องมือ อ่านว่าเครื่องมือ หมายถึง สิ่งของสำหรับใช้ในการทำงาน หรืออาจหมายถึง คนที่ถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์บางอย่างค่ะ หลังขด หลังแข็ง อ่านว่า หลังขด หลัง แข็ง หมายถึงคำเปรียบเทียบคนที่ทำงานต่อเนื่องกันนาน โดยไม่ได้หยุดพักค่ะ
ภัยพิบัติ อ่านว่า ภัย พิ บัติ หมายถึง อันตรายที่นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงครับ
พิเคราะห์ อ่านว่า พิเคราะห์ หมายถึง คิดทบทวนค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียนทุกคน และนอกจากที่นักเรียนทุกคนบอกแล้ว ก็ยังมีคำว่า ใคร่ครวญ อ่านว่า ใคร่ ครวญ หมายถึง คิดทบทวนให้ดีซะก่อนลงมือทำค่ะ ธงชัย อ่านว่า ธงชัย หมายถึงธงซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ ต่อมาคือคำว่าไปรษณีย์อ่านว่าไปรษณีย์หมายถึงวิธีการส่งหนังสือหรือจดหมายโดยมีพนักงานที่ตั้งโดยองค์การทางราชการทำหน้าที่รับส่ง คำต่อมาคือยนอ่านว่า ยนหมายถึงมองดู และสุดท้ายคือคำว่าหม่นหมองหมางอ่านว่าหม่น หมองหมางหมายถึงไม่ผ่องใส ไม่สบายใจ ไม่เบิกบานค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองนำคำศัพท์ที่ได้มาแต่งเป็นประโยคกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอแต่งคำว่าตะเลิดนะครับ
ได้สิคะวิน แล้วจะแต่งคำว่าอะไรคะ
ผมจะแต่งว่า ชาวบ้านต่างพากันวิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีเอาตัวรอดเมื่อเกิดดินถล่มครับ
คำต่อมาจะแต่งว่าอะไรดีคะ คำต่อมาคือคำว่าเครื่องมือ พิมพ์จะแต่งว่าเยาวชนควรระมัดระวังไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของผู้ค้ายาเสพติดค่ะ ใช่แล้วค่ะพิมพ์และประโยคนี้ถือว่าเป็นข้อคิดให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ต่อมาคือคำว่าหลังขดหลังแข็งใครจะเป็นคนแต่งคะ กิ่งเองค่ะ ซึ่งกิ่งจะแต่งว่า พ่อแม่ต้องทำงานหลังขดหลังแข็งเพื่อหาเงินให้ลูกเรียนหนังสือค่ะ แต่งประโยคได้ดีมากค่ะกิ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนก็ควรที่จะตั้งใจเรียนหนังสือนะคะจะได้สมกับที่พ่อแม่ลำบากเพื่อเรา
ถ้าอย่างนั้นผมขอแต่งคำว่าภัยพิบัตินะครับ การเกิดสึนามิในภาคใต้ถือเป็นภัยพิบัติร้ายแรงของประเทศไทยครับ
เรามาถึงคำสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือพิเคราะห์ ใครจะอาสาแต่งคำนี้บ้างคะ จอยเองค่ะ ซึ่งจะแต่งว่าการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญเราควรที่จะพิเคราะห์ให้รอบคอบเพื่อมิให้เสียใจภายหลังค่ะ
น้องๆมีวิธีจดจำคำศัพท์อย่างไรให้จำได้แม่นและจำได้ขึ้นใจ
เรามาดูตัวอย่างวิธีจำคำศัพท์ให้แม่นและจำให้ขึ้นใจกันนะครับ วิธีที่จะทำให้เราสามารถจดจำคำศัพท์ที่เรียนมาให้แม่นยำและจำได้ขึ้นใจก็คือ ให้น้องๆขยันท่อง ทบทวน และเขียนคำศัพท์นั้นบ่อยๆ เมื่อเราทำอะไรบ่อยๆเป็นประจำ สมองของเราจะจำโดยอัตโนมัติครับ
เรียนเสร็จแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดหลังเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์พร้อมความหมายที่มีในคลิปลงในสมุดภาษาไทยค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะ นักเรียนเวลาเราทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เราอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองให้ชัดเจนและให้เรียบร้อยก่อนส่งนะคะ สำหรับวันนี้ ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วัสสลามค่ะ